โอเคนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับอากาศแปรปรวนมากๆ แล้วก็ หลายท่านก็ยังคงถามเข้ามาคืนนี้นะครับ เฉพาะผมเองตรงนี้ก็ต้องดูดาวเทียม ตลอดก็ว่าได้นะครับ อากาศผันผวนมาก ฝนควรจะตกก็ไม่ตกอีกนะครับ นี่คือประเด็นตอนนี้ที่กำลังดูอยู่ ทีนี้พอจะมาเช็คณตอนนี้นะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ เอาแค่ว่า 3 ชั่วโมงข้างหน้า นะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้น นะครับ 3 ชั่วโมงข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็พยายามดูตรงนี้อยู่ นะครับ แต่ พอมาเช็คดูคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเราดู แค่ณวันนี้เวลาเนี้ยเราก็พบว่าฝนตกหนักนะครับที่จังหวัดเลยมาที่ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มาที่ อำนาจเจริญนะครับ เข้าหา อุบลราชธานีนะครับ ส่วนที่ของหนองไผ่นะครับ จากเพชรบูรณ์ลงมานะครับ เพชรบูรณ์ แล้วก็มาต่อที่ตะพานหินพิจิตรนะครับ ในขณะที่แม่สอดนะครับ จังหวัดตากก็ตกเยอะ น้ำเหนือก็มาเยอะ ดูตามนี้เนี่ย เหมือนกับว่าไม่มีอะไรน่ากลัว แต่พอเรามาดูปริมาณน้ำสะสม เฉพาะขอนแก่น 3 วัน 125 มิลลิเมตร ดินมัน เกินอิ่มน้ำแล้วนะครับ มาดูที่เลยสะสม 3 วัน 116 มิลท่วมครับนะครับงั้นก็ท่วมครับ ชุมแพ 120 นะครับ หนองไผ่ เพชรบูรณ์น้ำท่วมนะฮะ 151 นะครับ มาที่พิจิตร มาบุญนาค 181 เนี่ยประมาณแถวกำแพงเพชร นะครับ 152 เนี่ย 138 ไปที่แม่สอดนะครับ 161 นี่คือ 3 วันนะครับ วันนี้คือวันที่ 25 28 ง่ายๆ ณ ข้อมูลณวันนี้เวลานี้ งั้นถ้าเกิด 5 วันล่ะครับ 5 วันนี้ 120 5 163ที่แม่สอดนะครับกำแพงเพชรนะครับ149บางมูลนาค193หนองไผ่163วิเชียรบุรี168มาทางเชียงคานนะครับเชียงเลย117นะครับลงมาด้านล่างมาแถวแถว ภูกระดึง นะครับ120นะครับมาทางชุมแพ120นะครับมาทางขอนแก่น118มาทางบ้านไผ่127ท่านเห็นน้ำสะสมนะครับถ้า10วันข้างหน้านี่คือ10วันข้างหน้าก็คือต้นเดือนตุลาไปแล้วนะครับ ข้อมูลณวันนี้นะครับอย่าลืมว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ สัญญาณเสียงชัดเจนนะครับ คุณธนมชัดเจนครับลุงแก้วสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณธนพรนะครับคุณกิ่งนะครับ ณัฐนันท์คุณปราณี คุณยุพาพรคุณชวีวัน คุณสุทัศน์นะครับก็เตรียมกันมันที่น้องๆถามมาว่าแล้วกรุงเทพอยุธยาเนี่ยจะรอดไหม ดูปราจีนบุรีครับ124ก็ท่วมครับชลบุรี จันทบุรีจันทร์นี่หนักนะครับตราดนี่หนัก เห็นนะครับ งั้นตอนนี้ครับแล้วถามว่ามวลน้ำพวกนี้นะครับพิษณุโลกนะครับพิจิตรนครสวรรค์จะไปไหนก็ลงเจ้าพระยาถูกไหมครับ ตรงนี้เราต้องบอกว่าเป็นน้ำฝนนะครับที่ตกใต้เขื่อน ชัดเจนนะครับเขื่อนภูมิพล นะครับเขื่อนสิริกิติ์นะฮะตกใต้เขื่อนนะ ลำน้ำสาขานี่มีเยอะแยะมากเลยงั้นน้ำมันมาเยอะแล้วแล้วถามว่ากรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยถ้าดูจากนี้ครับน้ำสะสมมันไม่มีเพราะในพื้นที่ค่อนข้างน้อยแต่อย่าลืมว่าครับ ถนนพระราม2นะครับก็มีข่าวบอกว่าฝนตกน้ำท่วมผมเน้นย้ำว่านะครับจากน้ำฝนล้วนๆ ซึ่งเป็นการฝนตกใต้เขื่อนงั้นการที่ว่าระดับน้ำจะท่วมแบบปี54คือ <coughs> โทษครับ ความรุนแรงความสูง นะครับงั้นเน้นย้ำรถใครที่ไม่ต่อหางถ้ามีโอกาสต่อหางได้ต่อหางนะครับ เพราะว่ารถดับมานี่ยุ่งมอเตอร์ไซค์ก็ต้องรีบหนีดีๆนะครับมาในช่วงของการระเบิดเนี่ยเราพบว่าครับมีการระเบิดจากดวงอาทิตย์เพิ่มมากกว่าเดิมอีกนะครับ ดูตรงนี้ครับ นะครับมีระเบิด C class เห็นไหมครับ C class B เนี่ย1 2 3 4ฮะวันนี้5ลูกใหญ่ๆนะครับแต่เราก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวที่เป็น ที่มีผลนะครับก็คือ5ลูกใหญ่ๆเนี่ย วันนี้ตอน4โมงเย็นนะครับ5โมงเย็น นะครับเผอิญไม่ตกประเทศเราไปที่ยุโรปแอตแลนติกแอฟริกานะครับ เห็นไหมครับ แอฟริกายุโรปโดนไปผ่านเราไปแล้วนะครับ งั้นเมื่อมีการระเบิด ต่อเนื่องลักษณะแบบนี้งั้นพลังงานมากระทบโลกเยอะการถ่ายรูปเมฆการถ่ายรูปต่างๆเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่บ่งบอกนะครับ ผมก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ลพบุรีก็ทางผ่านก็ต้องแย่นะครับเพราะถ้า เราดูตามนี้นะครับ เราจะพบว่าครับสุดท้ายครับที่มาจากหนองไผ่ถูกไหมครับ แม่น้ำป่าสักอย่าลืมว่าครับจากเพชรบูรณ์นะครับสุดท้ายก็ลงมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ถูกไหมครับงั้นแถวนี้ถามว่าลพบุรีเป็นยังไงบ้างงั้นน้ำไหลมาอาจจะไม่มีฝนสะสมในพื้นที่แต่พวกนี้เมื่อเขาอิ่มน้ำแล้วใช่ไหมครับเขาปล่อยน้ำมาด้านล่างอย่าลืมว่าครับน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ น้ำใต้ดินก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่น้ำใต้ดินที่เป็น ลำน้ำกระแสน้ำน้ำบาดาลนะน้ำใต้ดินที่อยู่เหนือน้ำบาดาลนะครับมีอยู่มีการไหลมีการถ่ายเทลงมาดังนั้นผมก็มองว่า มาดูนะครับ ยกของขึ้นที่สูงแล้วน้ำไม่ท่วมใครจะหัวเราะเยาะช่างเขา แต่ถ้าเกิดไม่ยกกลัวอายกลัวเสียหน้าน้ำมาปั๊บเข้าของเสียหาย ถูกไหมครับ เยอะครับเยอะวันนี้ก็ดูหลายๆท่านนะครับที่แชร์ข่าวมาเรื่องของน้ำท่วมหลากหลายพื้นที่ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วง อันนี้ก็ที่เพชรบูรณ์นะครับที่คุณหนุ่ยก็ส่งภาพมานะครับที่ตระเวนแจกยาแล้วเจอปัญหานะฮะน้ำก็ต้องไหลลงล่างถูกไหมครับ เมื่อกี้ก็เห็นภาพเยอะเลย นะครับ คนลาว ขออนุญาตเลื่อนเร็วนะครับ เพราะต้องการจะเห็นภาพไม่เห็นทละ มีคนแชร์ภาพน้ำท่วมเยอะนะครับ หลากหลายพื้นที่ ก็ต้องเตรียมกันให้ดีนะครับไม่เห็นไม่เป็นไรครับ ช่างมันครับ เพราะว่ามันเลยไปแล้วนะครับ แล้วเรื่องการเตรียมตัวออกหน่วยอาสาคงลำบากคราวนี้ คงจะหนักหน่อย <coughs> ไฮพงเวียดนาม โอ้โห ก็ชัดเจนนะครับ พลังงานเข้ามาขนาดนี้เนี่ย ชัดเจนมากๆว่า มีผลต่อทุกอย่างแน่นอน เมื่อเห็นข่าวเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเข้าใจกันดีกว่านะครับ ไม่อยากได้ มากมากไปกว่านี้ ผมเห็นแวบๆนี่หลายคน แต่ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะครับ แล้ว เรื่องของสงครามที่ท่านถามมาว่าก็เตรียมตัวครับ ก็ในเมื่ออเมริกา อังกฤษจะให้ทุน สร้างกองเรือดำน้ำนิวเคลียร์ให้กับออสเตรเลีย คิดว่ายังไงล่ะครับ ถูกไหมครับ อันตรายครับ ทุกอย่าง มันประดังเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ เศรษฐกิจพอเพียงครับ เป็นทางรอดจริงๆ หายหมดแล้ว แวบเดียวนะครับ ก็ชั่วโมงกว่าๆนี่ ที่โพสต์เรื่องของน้ำท่วมหายหมดเลย ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นข่าวทั่วๆไปจะตาลายหน่อยนะครับ ผมพยายามเลื่อนเร็วๆ เพราะต้องการดูข่าว ที่มีคนแชร์มา ก็หลายคนนะครับ ก็พยายามพูดถึงฝนตกน้ำท่วม กัปตันแอนก็พูดถึง อันนี้ออที่ภูเก็ตไม่เป็นไรครับ โอเคนะครับ ไม่สามารถแชร์ได้ แต่ผมเชื่อว่าของ Facebook ท่านคงมีคนแชร์เรื่องของน้ำท่วมกันเยอะแยะ ท่านก็ระวังไว้แล้วกันนะครับ งั้นตอนนี้ก็จะขอมาย้ำอีกทีนะครับ ในเรื่องของปริมาณน้ำ เรื่องของฝนนะครับ ที่ลงมานะครับ นี่ผม รีเฟรช ใหม่อีกหนึ่งครั้ง นะครับ เพื่อต้องการอัปเกรดนะครับ ดาวเทียมล่าสุด พอเราใส่เมฆเข้าไป ใส่ฝนเข้าไป นี่ดูประเทศไทยครับ เห็นไหมครับ เยอะหนักนะครับ ณ จุดนี้หนักเยอะนะครับ นี่คือประเทศไทยเราเนี่ยภาคกลางเห็นนี่คือแนวเขตนะครับ แม่สอดจังหวัดตากมาที่กำแพงเพชร <coughs> โทษครับ <coughs> ลงมาที่กาญจนบุรีเนี่ยแถวแถวพิษณุโลกนะครับ แถวแถวพิจิตรนะครับ โดนกันเยอะ นะครับ โดนกันเยอะเยอะมากๆเลยก็ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม นี่คือ Water World นะครับ ฝนตกน้ำท่วม นะครับ น้ำเยอะ แล้วก็ขอเน้นย้ำว่า Cosmic Ray นี่ชัดเจน นะครับ ยังบอมบาดต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดนี่เมื่อเวลา 13 นาฬิกานะครับ ก็คือประมาณ 2 ทุ่มที่ผ่านมา ลอง refresh ดูอีกหนึ่งครั้ง เมื่อ Cosmic Ray มามากมายขนาดนี้เนี่ย ก็รับรองได้ว่าครับ ปริมาณน้ำเนี่ยก็ต้องมาเยอะมากด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ คุณน้ำค้าง คุณสายพรเตรียมตัวนะครับ คุณหมูอ้วน น้ำจะท่วม เหมือนปี 54 คือท่วมสูงท่วมเยอะนะครับ แต่ว่าที่บอกว่าครับปี 54 นี่เป็นน้ำเหนือเขื่อนระบายปล่อยมาเยอะ ฝนตกเหนือเขื่อนเยอะ แต่ตอนนี้ฝนตกใต้เขื่อนนะครับ งั้นฝนตกใต้เขื่อนก็ไม่มีการกันน้ำได้ เพราะตกใต้เขื่อน สุดท้ายมาลงที่เขื่อน เจ้าพระยากับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งไม่สามารถกักน้ำได้เต็มที่อย่างเขื่อน สิริกิติ์หรือเขื่อนภูมิพล นะครับ เต็มที่ครับ ก็เน้นย้ำครับที่ถามมาเรื่องนกตกมาตายก็คือถูกไฟฟ้าช็อต นะครับ ไฟฟ้าช็อตคือไฟฟ้าในอากาศเยอะมากมาย ยังที่บอกว่านะครับ ณ จุดนี้ถ้ามาดู Rain and Thunder เนี่ย เห็นไหมครับว่าเนี่ยฟ้าคะนองเยอะ ฟ้าคะนองเยอะ หรืออย่างตอนนี้ถ้าถามว่าในเขตเชียงรายนะครับ ในเขตเชียงใหม่เองนะครับ แพร่พร้าวพานนะครับ เวียงเหนือพะเยา เห็นไหมครับว่าพบว่ามีเหมือนฝนฟ้าคะนองเยอะ แต่ถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ออกไปดูฟ้าครับ ของผมนี่นิ่งเงียบนะครับ แต่ในชั้นบรรยากาศเนี่ยมีไฟฟ้าลงมาเยอะ เมื่อไฟฟ้ามาเยอะปั๊บมันเกิดการ spark กันขึ้นมาปั๊บเนี่ย การที่นกบินในอากาศเนี่ยถูกไฟช็อตไฟดูดนี่ปกติเลยครับ เหมือนเครื่องบินตกหลุมอากาศนะครับ เนี่ยไฟฟ้าเยอะ นะครับ ดูเหมือนจะมี ฝนตกฟ้าร้องคะนองไม่ใช่ครับ แต่เตือนเรื่องของไฟฟ้า lightning ที่ผ่านมาที่ว่ามาเนี่ยไม่ใช่แค่ฟ้าแลบฟ้าร้องหรือฟ้าผ่านะครับ กระแสไฟฟ้าในอากาศในชั้นบรรยากาศที่มาจากนอกโลกนะครับ ก็เหมือนอย่างนี้ครับที่ท่านเห็นใช่ไหมครับเนี่ยมันมีการ spark เข้ามานะครับ spark เข้ามาเมื่อไฟฟ้ากระแทกแบบนี้จากการระเบิดดวงอาทิตย์เนี่ยพลังงานแสงเดินทางมาถึงภายในเวลา8นาทีกับ15นาทีไอ้ตรงนี้ครับมันแจ็คพอต ตรงไหนรูโหว่หรือเปล่าเหมือนที่ลุงแก้วแชร์ภาพเมฆ เยอะๆมานะครับมันบ่งบอกถึงการที่พลังงานตกโลกพลังงานเข้าโลกมา ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับ ต้องเข้าใจว่าทุกอย่าง ไม่เหมือนเดิม ที่มาจากดวงอาทิตย์ที่เห็นไหมครับดูเส้นยาวๆนี่ไม่เท่าไหร่แต่ข้างหลังแตกเยอะเพราะไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์เรานะครับดูภาพนี้ในบริเวณนี้เห็นไหมครับด้านนี้ ย้อนไปด้านหลัง นี่คือด้านหลังครับของดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์อยู่ขวามือครับจากขวาไปซ้ายนะครับลมสุริยะตอนนี้วัดได้500กว่าแต่ดูตรงนี้ครับสีเหลืองไม่เข้ม เรามาดูนาซานะครับนาซาก็บอก500แล้วมาจากไหนอ่ะ ทำไมมันไม่เข้มขึ้นมาล่ะ นะฮะ ดูดิครับว่ามาจากด้านอื่นหรือเปล่า ไม่มาตรงๆไหมนี่เส้นตรงตรงนี้เป๋นะครับ นี่คือ Van Allen Belt นะครับ แนวสนามที่เป็นเกราะป้องกันโลกเราเนี่ยใกล้เข้ามากับวงโคจรดาวเทียมนะฮะยืดหดยืดหดด้านหลังเห็นไหมครับพลังงานกระแทกเยอะ งั้นสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรารู้นะครับ บางครั้งมันก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยอื่นๆมาประกอบด้วย เช่นเดียวกันนะครับเพราะถ้าไม่มาประกอบปั๊บเราจะไม่ทราบเลยว่ามันคืออะไร งั้นต้องมองภาพโดยรวมนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ HH1AB นะครับก็พยายามเผยแพร่นะครับ เนี่ยที่เข้ามาพายุต่างๆที่ว่าเตียนหมู่นะครับ ดวงอาทิตย์นี่ถ่ายแปลกๆที่ถ่ายที่แคลิฟอร์เนียนะครับดูสีนะครับสเปกตรัมแสงมี2อย่างคือ1ชั้นบรรยากาศชั้นอวกาศมีปัญหานะครับเราจึงเห็นแสงสีผิดเพี้ยนไปนี่คือภาพถ่ายดวงอาทิตย์ที่แคลิฟอร์เนียนะครับ สงคราม พิบัติภัยโรคระบาด นะครับ เยอะงั้นทุกอย่างมันมาร่วมกัน 3 in 1 4 in 1 5 in 1 นะครับ เยอะมากเนี่ย พลังงานเข้ามาเห็นไหมเป็นริ้วริ้วริ้วเป็นรอยคลื่นเนี่ยชัดเจนนะครับ สนามแม่เหล็กที่อยู่ด้านนอกเข้ามาอันนี้บอกไปแล้วเมื่อตอนหัวค่ำนะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เพราะตอนนี้ของฝรั่งก็ตื่นเดี๋ยวอยู่นานๆเดี๋ยวคุยนานผมตาย นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวถ้าไม่ชอบมาพากลนะครับก็บอกทีนะครับ คุณฟรีบอกว่าโคราชกำลังท่วมอยู่ใช่ไหมครับ โคราชกำลังท่วมอยู่รอบไปถึงเมืองคุณน้ำหมึกโอเคสวัสดีครับ งั้นก็ที่บอกนะครับถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือมีข่าวที่น่าสนใจผมก็จะ บอกท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งณจุดนี้ก็ กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับอยุธยาปทุมธานีนครปฐมบางเลนนะครับลพบุรีนะครับนครนายก สมุทรปราการฉะเชิงเทราสมุทรสงครามสมุทรสาคร เตรียมตัวดีๆนะครับ ชลบุรีด้วยนะครับระยองจันทบุรีตราดนะครับตรงนี้โดนเต็มๆด้วยฝนล้วนๆส่วนที่ นครราชสีมาก็โดนเช่นเดียวกันอุบลราชธานีเตรียมตัวรับน้ำนะครับแม่น้ำมูลแม่น้ำชีก็จะไปทางด้านนู้นด้วยนะครับ ที่ไซโยกฝนยังตกไม่หยุดนะครับ คุณบุบอกมาที่ไซโยก พอดูตรงนี้ปั๊บเนี่ย ดูหน้าจุดนี้ไซโยกเนี่ยดูฝนไม่น่าเยอะถูกไหมครับ ฝนไม่น่าเยอะเนี่ยสุ่มแถวๆเนี่ย 3.3 มิล 3.3 มิลต้องถามคนในพื้นที่ว่าถ้าดูตามเนี่ยนะครับบ้านไซโยกใหญ่บ้านไซโยกน้อยเนี่ยระดับน้ำฝน3 มิลกว่า4 มิลกว่า1 มิลกว่าแล้วความเป็นจริงเนี่ยมัน เบาหรือแรงถูกไหมครับ ถ้าดูตามเนี่ยข้อมูลดาวเทียมข้อมูลที่ได้มาจาก การวัดค่าต่างๆเนี่ยมันบอกแค่นี้แต่จริงหนัก ใช่ไหมครับฝนตกเยอะมีน้ำเยอะ ทางด้านนี้นครนายกอยุธยานะเป็นสามเหลี่ยมเลย แปลกไหมครับเนี่ยถ้าถามผมนะ ทำไมมันเกิดเหตุการณ์เจเนเรตคือมีฟ้าเข้ามาแบบนี้ก็เหมือนสนามแม่เหล็กรั่วหรือโอโซนรั่วเข้ามานะครับ เป็นภาพโอ triangle นี่ก็แปลกๆนะครับ โอเคนะครับ เพราะตัวอื่นก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ เพราะการระเบิดก็ยังเหมือนเดิม คือมีเพิ่มเรื่อยๆคือถ้าถามว่าอยู่ต่อคืนนี้ก็ไม่จบครับ เพราะว่ามันเห็นอยู่ครับนะครับ จุดดับเนี่ยมันเริ่มพลังงานมันเรื่อยๆเห็นไหมครับ เนี่ยมันมีการ เห็นไหมฮะมีการระเบิดและที่บอกว่าครับเนี่ยบางช่วงพลังงานวูบหายไป ที่ผมถาม ครูท่านก็บอกว่าดวงอาทิตย์สว่างน้อยลงทำไมสว่างน้อยลงล่ะครับเห็นไหมฮะแสดงว่า Grand Solar Minimum นะครับยังมีอิทธิพลเยอะมากขึ้นกว่าเดิมทั้งที่เราขึ้นวัฏจักรที่ 25 แล้วถูกไหมฮะ ต้องเป็น maximum แต่ยังไม่เป็นนะครับ ถึงแม้ว่าจะพ้นวัฏจักร 24 ขึ้น 25 แต่ดวงอาทิตย์มีปฏิกิริยาต่ำลง มีวูบ เหมือนคนสับประงก เป็นช่วงๆ ถูกไหมครับ เป็นช่วงๆ ทุกวัน ทุกวันไม่มากก็น้อยนะครับ จุดนี้ เราต้องเข้าใจว่าเป็นวัฏจักรใหญ่นะครับ ก็ถ้าท่านอยากมีรายละเอียดก็ดูหนังสือได้นะครับ หนังสือยังมีอยู่ ครับ ท่านใดสนใจก็ต่างๆซื้อได้อยู่นะครับ วันนี้ขออนุญาตเพียงแค่นี้ครับ แล้วก็ ถ้าพรุ่งนี้มีอะไรเพิ่มเติมก็จะ บอกท่านนะครับ แต่ณจุดนี้ครับ บ้านใครบ้านมันนะครับ ไฟฟ้าดูดียกของขึ้นที่สูง เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว ให้ดีๆ โคโลราโดอนุญาตนำศพทำปุ๋ยมนุษย์ได้ โอเค ฝันดีครับ คิดดีพูดดีทำดีนะครับ ทำบุญให้ทานรักษาศีลตามหลักศาสนาของท่านพุทธคริสต์อิสลามล้วนสอนให้คนเป็นคนดีหมดครับ ฝันดีครับ